ไหลมา
3 2 1
โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Habitia นะครับ ไม่รู้มันชื่อรายการอะไรนะฮะ3 ปีแล้วก็ยังไม่รู้นะครับในช่วงผีเจาะปากนะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้าเก่านะครับ ผู้ก่อตั้ง นะฮะนอเอ็มผู้ก่อตั้งนะครับ
ผู้ก่อตั้ง <laughs>
ตั้งแล้วก็ไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่มันล้มไปล้มมานะครับวันนี้เราอยู่ที่อยุธยาอีกแล้วนะครับครั้งก่อนนู้น3 ปีที่แล้วที่ผมมานี่ก็อยุธยาเหมือนกันครับคือเรามีความพัฒนามากนะครับจากอยุธยาแล้วเราก็พัฒนามาอยุธยาเหมือนเดิม นะครับว่าวันนี้คือเราจะมาตอบคำถามกันนอเอ็มนอนกี่โมง แล้วมันเกี่ยวอะไรเนี่ย เอาคำถามแรกเลยดีกว่าเอาเข้าเรื่องเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่า
อ่ะ อ่ะตรงประเด็นมาเลยพร้อมที่จะตอบอือฮึ
ตรงประเด็นเลยนะครับ คือการตรงประเด็นเนี่ยครับเราต้องมองไปตรงๆก่อนนะครับเวลาคนโทรเข้ามาถาม อย่างสมมติว่าโอเค ฮัลโหล นอเอ็มเหรอคะ รับงานถ่ายภาพได้ไหมคะ โอ้ทำไมแพงจังเลยอ่ะโอ้ยแค่ยกกล้องแล้วก็ถ่ายภาพเนี่ยคำถามอย่างเงี้ยเจอแบบเนี้ยเราจะตอบเขายังไง
คือจริงๆแล้วพูดตรงๆเลยนะคะวันนี้ก็อยากเปิดใจมากว่า ไอ้การที่คุณโอ๊ตก็เป็นช่างภาพคุณโอ๊ตก็มีอุปกรณ์มากมาย
อืม อืม
ถามว่าเวลามาถามว่ารับงานถ่ายภาพไหม แล้วเวลาบอกราคาไปหรืออะไรแล้วทุกคนจะบอกว่าทำไมอ่ะก็แค่ยกกล้องถ่ายภาพทำไมมันจะต้องแพงบอกตามตรงเลยว่าแพงไม่แพงมันอยู่ที่คนที่ได้รับราคานั้นไป สมมุติว่า งานรับปริญญา
อืม
มันก็คือจะมีเรทราคาอย่างนี้อย่างนี้ งานพรีเวดดิ้งก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราถามมาแล้วเราอยากจะตอบเนี่ย มันก็ต้องตอบ ถามลูกค้ากลับไปเหมือนกันว่า ถ่ายงานอะไร ถ่ายที่ไหน เวลาเท่าไหร่ถึงกี่โมงถึงกี่โมง
อืม
มันถึงจะบอกราคาไป
อืม
ทีนี้พอราคาบอกไป 3,500 4,000 5,000 6,000 ผู้จะตกใจมาก แต่ถามว่าลูกค้าเคยคิดไหมคะว่า ช่างภาพทำงานลำบาก ช่างภาพทำงานลำบากมาก
คือมันลำบากจริงๆนะช่างภาพเนี่ยนะ
ลำบาก
ลำบากมากเลยเพราะว่าแค่ยกกล้องเนี่ยกล้องมันหนัก
มัน <chuckles> มัน
เพราะเขาบอกเนี่ยผมว่าแค่ยกกล้องเฉยๆมันลำบากที่ยกกล้องหนัก
คือถ้ามันยกกล้องเฉยๆนะคุณยกเองที่บ้านก็ได้สมมติว่าคุณโอ๊ตไปรับงานรับปริญญา
อืม
คุณโอ๊ตรับมา 1,500สมมุติว่ารับมา1,500
เรื่องนี้
1,500เนี่ยลูกค้า
1,500นี่ถูกมากเลยนะ
คิดว่าแค่มาถ่ายไม่เห็นจะต้องแพงเลยจริงๆแล้วนะน้ำมันรถไปเนี่ยก็เป็น100
อืม
200
อืม
ถ่ายอีกครึ่งวันเดินตามแม่มึงญาติโกโหติกามึงแห่กันมาหมดเดี๋ยวเรียกเพื่อนฝูงนู่นนี่นี่มา
อืม
เสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วก็ค่าน้ำมันรถกลับอีกกลับเสร็จมึงไปนั่งทำไฟล์อีก3วันทำไฟล์อีก3วันเสร็จต้อง write แผ่นทำปก
อืม
ใส่กล่องDVD เอาไปส่งมึงอีก
ตรงนี้ก็ต้องฝากไว้อันนี้มาถึงคำถามที่2นะฮะบอกว่า ง่ายๆคำถามแบบรับงาน wedding เขาพูดง่ายว่าถ้ามีคนถามไม่ใช่แต่ว่า งาน wedding นะครับกับงานสตูดิโอเนี่ย กับช่างภาพถ่ายเอง กับไปจ้างคนไปถ่ายเอง นะอันนี้คือคำถามคือถามมากว้างๆก็คือว่า ช่างภาพเอาจ้างช่างภาพไปถ่าย wedding ด้วยตัวเองที่ไหนเนี่ยกับถ่ายในสตูดิโอเนี่ย นะ มันแตกต่างมากไหม
อันเนี้ยอยากที่จะบอกตรงๆเลยนะคะว่า มีหลายท่านโทรมาที่จะเหมือนกับจ้าง Pre-Wedding ที่เป็นช่างภาพถ่ายเอง ก็คือลักษณะจ้างช่างภาพไปถ่าย แล้วก็ถามมาว่าอย่างนี้ถ้าเกิดราคานี้แล้วหนูถ่ายในสตูดิโอเนี่ยมันถูกกว่าไหมดิฉันจะบอกเลยในฐานะที่เราทำอาชีพช่างภาพเหมือนกันสตูดิโอเนี่ยนะคะ Wedding Studio เนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจบอก 9,999 นะคะ 19,999 9,900 จะอยู่ที่ 5 ใบ8คูณ10 5 ใบ แผ่นใหญ่ 2 ใบแถมกรอบ 1 อัน
อืม
เปลี่ยนชุดได้ 5 ชุด แต่อยู่ข้างในสตูดิโอ แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อภาพเพิ่มขึ้น คุณก็ต้องจ่ายอย่างน้อยใบละ 350 บาทถึง 550 บาท
อืม
ทีนี้ ถามว่าตรงนั้นคุณพึงพอใจไหมใน 9,900 หรือคุณพึงพอใจไหมใน 15,900 หรือราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่
สรุปคือก็ขึ้นอยู่ว่าคุณอยากจะจ่ายเท่าไหร่
คุณพอใจไหม
นะแต่ถามว่าอันไหนดีกว่ากันมันตอบไม่ได้นะ
แต่ ทีนี้ไอ้ที่ดีกว่ากันน่ะมันตอบได้อย่างหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าลูกค้าจะพอใจไหมเพราะมันก็มีคนที่จ้างช่างนอกรอบก็คือ
อ่า
คุณเช่าชุดมา คุณจะเช่าชุดอะไรก็แล้วแต่เรื่องของคุณนะคุณจะไปซื้อมาใส่เรื่องของคุณแต่คุณจ้างช่างภาพเนี่ยค่าตัวดิฉันบวกช่างไฟนะ บวก
อ่า
ค่าทำไฟล์ทุกอย่างเนี่ยคุณโพสได้เท่าไหร่คุณยังไม่ถึงขนาดเป็นลมตายไปซะก่อน6 โมงเย็นนะ มี500รูปยกให้หมดเลย
เดี๋ยวถ่าย wedding นี่เป็นลมตายด้วย
มันก็ไม่ช่างภาพก็ลูกค้าค่ะก็ต้องตายกันไปข้างหนึ่งเพราะดิฉันถ่ายตั้งแต่6 โมงเช้า
เอาละฮะมาถึงอีกคำถามง่ายๆเลยนะรับงานถ่ายปริญญาไหม
ถามเลย
รับปะ
ไม่ค่อยรับ
ทำไม
<laughs> กูเหนื่อย
เออแล้วถ้ารับแบบรับเท่าไหร่ปกติ
แพง
เออ
คือ
นี่ก่อนเรื่องติดต่อราคาเหมือนกันเนี่ยมีคนถามว่าทำไมเวลาไลน์มาหาแล้วทำไมคุณเอ็มบอกทำไมโทรมาเลยดีกว่าค่ะมีปัญหาพิมพ์ไม่ได้อะนิ้วล็อกหรือว่าอะไร
กู ไม่ใช่ว่ากูพิมพ์ไม่ได้แต่เข้าใจไหมว่าเวลาอธิบายไปเรื่องแสงเรื่องสมมติว่าจะจ้างไปถ่ายอะไรสักที่หนึ่งเนี่ย
กูคุยไม่
มันจะต้องถามว่าไปถ่ายที่ไหนถ่ายกี่โมงถึงกี่โมงกี่ชุด
อืม อืม
มันถามไปแล้วมันก็ทางนู้นก็จะไม่ก็พิมพ์สวนไปพิมพ์สวนมาโทรมาเถอะไม่จ้างไม่เป็นไรไม่เคยว่าคุยได้
อืม อืม คุยได้ อ่า
นี่ล่าสุดนี่ขอโทษครับ ถ่ายวิดีโอ
ก็
จ้างถ่ายวิดีโอ จ้างมาถามเอากี่รับลูกค้ารับกี่กล้องคะ
เดี๋ยวนิดนึงนะ คุณเอ็มนี่แกรับทุกอย่างที่เป็นกับการถ่ายแล้วก็กับกล้องนะครับยกเว้นอย่างเดียวนะครับคือรับไปถ่ายอย่างอื่น
<laughs>
นะคือเกี่ยวกับเรื่องกล้องเอ็มรับหมดนะนี่คุยไว้ก่อนนะเราถึงบอกว่ารับถ่ายวิดีโอเนี่ยปัญหากับลูกค้ามันเป็นยังไง มันมีปัญหายังไง
คุยไม่รู้เรื่องคือลูกค้าเนี่ยบางคนเนี่ยนะเคยได้ยินเขาเล่าว่า
อืม
เคยได้ยินเขาเล่าว่าแล้วก็เขาเรียกครูพักรักจำคนโน้นพูดทีคนนี้พูดทางหนึ่งจำมาเสร็จแล้วพอมาจ้างดิฉันก็เอาไอ้ความรู้กะโหลกกะลาที่รู้มาเนี่ย
อืม อืม อืม
มาบอกว่า งานแขก300คนกล้องเดียวก็พอถามแล้วขึ้นโปรเจคเตอร์ไหมคะขึ้นครับขึ้นแล้วจะต่อสายยังไงต่อได้เดี๋ยวให้โรงแรมก็ต่อพอมาคุยเรื่องราคากล้องเดียวก็พอแล้ว 8,000 แพงไปขอโทษนะครับกล้องดิฉันนะครับตัวละ 2-350,000 ไม่รวมขาเล็ก
อืม
20,000 กว่าขาใหญ่ 40,000 กว่าการ์ดอีกใบละ 23,000 งานหนึ่งกูใช้ตั้ง6 ใบ
นี่ไง ตบขาผางเลยขาใหญ่แสดงว่าถ้าผมรับงานผมได้ตังค์เยอะแน่ เพราะขาผมใหญ่มาก
ก็ไม่น่ากูถึงได้น้อยอยู่ทุกวันนี้เพราะขากูเล็กค่ะในการรับงานแต่ละครั้งต้องคุยกันให้เคลียร์และต้องทำความเข้าใจกับอุปกรณ์
เพราะขามันเล็ก เนี่ย ถูกต้องนะฮะ
คุณเป็นลูกค้าคุณถามเราได้ว่าทำไมถึงราคานี้เราจะอธิบายแต่เมื่ออธิบายแล้วคุณต้องเปิดใจรับข้อมูลของเราด้วยว่าเวลาปัญหามันเกิดเนี่ย ช่างภาพเป็นคนแก้สรุปว่าจะอธิบายว่า
ใช่ สรุปว่าก็คือว่า
ราคา กับคุณภาพมันก็ไปด้วยกัน
คือโอเคใครเป็นคนรับงานมันเป็นคนมีรับงานเองหรือว่าเราเป็นคนรับงานหรือมีคนอื่นมารับมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นยังไงบ้างพี่ปกติเนี่ยเอ็มเป็นยังไง
อ๋อก็จริงๆแล้วมีหลายฝ่ายนะคะคือที่บริษัทก็จะมีพนักงานรับงาน
อืม
นะมีพนักงานรับงานหรือไม่ก็เป็นเพื่อนฝูงกันรับงานแล้วก็เอามาให้เราซับก็มี
อืมทีนี้กับในทีมงานเลยในกรณีที่เราออกไปกองเนี่ยสมมติโอเคเราผ่านการรับงานออกไปกองเนี่ยปัญหาที่เจอบ่อยๆเนี่ย เจออะไรบ้าง
อ๋อ ไอ้พวกเดียวกันเองเนี่ยแหละค่ะ ก็จริงๆแล้วในการทำงานแต่ละครั้งเนี่ยก็รู้อยู่ว่ามันก็มีช่างภาพมีผู้ช่วยมีจัดแสงมี costume มี makeup มีอะไรแบบนี้ดิฉันเนี่ยจะบอกให้เลยนะคะว่าใครที่ทำงานกับดิฉันนั้นจงจำใส่ไว้เลยว่า ไม่ชอบคนมาสายหนึ่ง ไม่ชอบคนไม่รักษาคำพูดไม่ชอบคนพูดไม่รู้เรื่อง มาสายพูดไม่รู้เรื่องไม่รับผิดชอบงานไม่ได้ดิฉันเนี่ยเจอนะประเภทนะ
วันนี้ผมมาสาย
จ้าง
เลยยกมือไหว้ไปอย่างนี้ครับ
จ้าง
กลัวไหม
จ้างทำไฟ มึงไปเอากล้องมาถ่ายรูป ให้จัดแจงเช็คไฟไม่ทำให้ทำคอมพิวเตอร์ไปทำอย่างอื่นให้แต่งหน้ามึงนั่งเล่นไลน์บอกได้เลยว่า ไม่ได้ด
อืม
ิฉันเนี่ยโดนขโมยกระทั่งซีนถ่ายภาพอยู่ ให้มาจัดไฟหยิบกล้องไปถ่ายลูกค้า แย่งซีน
อืม
ถามว่า จริงๆแล้วจะบอกว่าการที่ลูกค้านะคะฉันจะเรียนให้ทุกท่านทราบนี่ที่จะเจาะประเด็นพวกที่ทำงานเป็นทีมนะถ้าเขาจ้างใครนั่นหมายความว่าเขาอะพึงพอใจในฝีมือของคนคนนั้นคุณต้องปล่อยให้นั่นเป็นหน้าที่ของช่างภาพที่ลูกค้าเป็นคนจ้างถ้าคุณสวมบทบาทนี้ฉันไปทำงานกับคุณโอ๊ต
อืม อืม
ฉันเป็นช่างภาพคุณโอ๊ตเป็นช่างภาพคุณโอ๊ตบอกว่า เอ็มมึงมาแต่งหน้าให้ลูกค้ากูหน่อยดิโอเคกูคิดราคาแต่งหน้ามึง กูไม่ไปยุ่งกับเรื่องถ่ายภาพ
อืม
นั่นเป็นเรื่องของมึงจะถ่ายก็ถ่ายไป
คืออันนี้คือเป็นซิฟิลิสเอ้ยไม่ใช่เป็นสปิริต
มัน อันนั้นเป็นที่บ้านจะเป็นกันใช่ไหมคือตำแหน่งใครตำแหน่งมันกูรู้มึงเก่ง
อืม
กูเก่งมึงเก่งทุกคนเก่งแต่เมื่อเรามาสลับตำแหน่งหน้าที่ฉันเป็น
ครับ อืม
makeup เธอเป็นช่างภาพวันหนึ่งเกิดแกจัดไฟให้ฉัน
อืม ครับ
ฉันเป็นช่างภาพแกก็จัดไฟไป
ครับ
ไม่มันต้องไม่มาก้าวก่ายหน้าที่หรือ
ครับ อืม
วันนี้คุณเก่งมาจากไหนฉันไม่รู้คุณใช้กล้อง 1D Mark III หาเหวกะโหลกกะลาอะไรก็ไม่รู้
เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจยัง
แล้ววันนี้ฉันคิดว่าฉันนะให้คำตอบที่ชัดเจนโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรอ้อมๆแล้วอะค่ะ
โอเค ครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ เอมนะฮะและขอบคุณตัวเองด้วยนะครับที่มาเป็นพิธีกร
ทำไมเวลาเอ่ยชื่อมันเอ่ยชื่อไม่ได้มันต้องมีเซ็นเซอร์หรือไง
<laughs> ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับรายการผีเจาะปากนะครับภาพพิทยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คัด